ครับพี่น้อง ว่าเป็นหยัง เบิ่งดู ดู เห็ดละโงกครับ เห็ดละโงก อ๋อ ก็ว่าหน่วยไข่ โอ้ย โอ้ย เสียของเลยวะ
ไปซักถืกต่อต้นมันเนาะ
แม่ง
ว่าตีนมันดี
อยากได้ตีนเว้ย อยู่ซื่อก็ยังถามหาตีน ตาย เห็ดละโงก เห็ดละงาก เอาละครับพี่น้อง เริ่มสิมีแววแล้วครับ จักหน่อยแล้ว